สวัสดีครับ แนวทางของหุ้นรอบโลกประจำวันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะฮะ เป็นสูตรรูดวิ่งนะครับ แล้วก็ตลาดหุ้นไหนปิดเนี่ยผมไม่ได้เช็คนะ ถ้าปิดก็ข้ามไปได้เลย มาเริ่มที่นิเคอิเช้าฮะ ให้ 1 และ 0 จีนเช้า 9 8 ห้างเส็งเช้า 8 7 ไต้หวัน 7 6 เกาหลี 6 5 นิเคอิบ่าย 0 9 จีนบ่าย 2 1 ห้างเส็งบ่าย 0 9 และสิงคโปร์ 8 7 ก็เดี๋ยวผมมาสรุปผลหลังจากผลสิงคโปร์ออกแล้วก็ต่อด้วยแนวทางดาวโจนส์สามรัฐ ต่อเลยนะฮะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ และฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ